AI กับการดูดวงมาอีกแล้วครับผม ขอบคุณคุณลาล่าลำพูนนะครับ โทรมาแนะนำกับพี่หมอคอมว่า เออพี่หมอคอมครับครับ <laughs> ลองเอาไปแนะนำกับเพื่อนๆนะครับว่า AI คุณลาล่าทดลองทั้ง ChatGPT Gemini Siri ผมก็ว่าเอาไปถามกับ AI ทุกตัวลองดูกันนะครับเอ่อว่าดูดวงหรือดูว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ดีไหมเออคนเรากับเบอร์โทรศัพท์นี่ต้องมีติดตัวแล้วบางคนก็ต้องหาเบอร์มงคลใช่ไหมครับผมอ่ะมงคลอยู่ไหมเออเปิดประตูให้เปียกหน่อยอืมเหรอครับไม่ใช่ละโอเคเอ่อเอาอะไรดี
เจมินี่แต่สองครั้งเพื่อเปิด
Gemini อันนี้ผมสาธิตบนระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ โดยการใช้งาน Voice Over สำหรับเพื่อนๆ คนตาบอดและคนสายตาเลือนลาง คุณจะใช้ AI ตัวไหนก็ตามลองไปดูเนี่ยคุณลาล่าลำพูนบอกว่าใช้ลองใช้ทั้ง ChatGPT Gemini Siri แล้ว ผมว่าลองกับหลาย ๆ ตัวได้ คุณจะใช้บนระบบปฏิบัติการ Android กับ TalkBack หรือคุณจะเล่นผ่านเบราว์เซอร์บนระบบปฏิบัติการ Windows Chrome เอ่ย Microsoft Edge เอ่ยลองได้เลยนะครับ อย่างวันนี้ผมก็เหมือนเดิมครับ ผมจะหาพ่อหมอ AI เอาเป็น
ชาร์จ จี พี ที แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ChatGPT ตัวเดิมผมแล้วกันนะอ่าผมก็ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าที่ ChatGPT คุณเลือกใช้ AI ที่คุณต้องการเลยนะครับ ดูดวงจากเบอร์โทรศัพท์ อืมแหม
ชาร์จ จี พี ที ข้อความใหม่ ช่องป้อนข้อความ
อ่ะ
กำลังแก้ไข ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
ก็อยู่ที่ช่องข้อความใหม่ตรงนี้ครับ
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำคิด
คีย์บอร์ดขึ้นมาแล้วนะครับ ผมผมพิมพ์ไว้แล้ว ผมก็วางเลยดีกว่า
ช่วยดูดวงจากเบอร์ ศูนย์ แปด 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 เบอร์นี้ดีไหม
เออผมผมพิมพ์เกินมาถ้าพิมพ์เกินไงขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเบอร์ที่ถ้าไปตรงกับท่านใดที่เบอร์นี้คงมีอยู่จริงอะแต่ว่าเป็นเบอร์ที่ผมสมมุติขึ้นมานะครับ ถ้าผมก็อยากลองมีเบอร์เนาะศูนย์ เก้า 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 ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 มันคงเท่ดีนะเออเราก็ใส่ไปในช่องสำหรับพิมพ์โต้ตอบกับแอปพลิเคชัน AI ทุกตัว หรือคุณเล่นผ่านเบราว์เซอร์อ่า gemini dot google dot com chat dot com หรือจะเป็นจะผ่าน Copilot ไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS Android หรือระบบ Windows เอาที่คุณสะดวกเลยจะ Mac โอ เอส ก็ได้นะผ่านหน้าเว็บไซต์ แล้วเราก็ปัดไปที่
แนบปุ่ม เครื่องมือ การเขียนตาม ส่ง ปุ่ม
ปุ่มส่งนะครับ
ส่งข้อความ return
เดี๋ยวลองดูครับว่าคุณลาล่าบอกว่าเขาจะประมวลผลกับเบอร์นี้เป็นเบอร์มงคลไหม เปิดประตูให้เปียกหน่อย อืมไม่ใช่ละกดส่ง
ส่ง
อ่าหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งส่งสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ที่ใช้งาน Voice Over นะครับผมบริการหมอคอมช่วงนี้ก็
เบอร์ศูนย์ แปด แปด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 
อ่ามาแล้ว
แปด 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 เป็นเบอร์ที่มีตัวเลขแปดซ้ำกันถึงเจ็ดตัว ซึ่งในศาสตร์ของตัวเลข numerology โดยเฉพาะศาสตร์เบอร์โทรศัพท์แบบไทยที่นิยมวิเคราะห์กันในเชิงพลังงานของตัวเลข จะถือว่าเบอร์นี้มีพลังแรงมากครับ ขออธิบายตามลำดับดังนี้ ขีดกลางสามอัน เครื่องหมายตัวเลขสามอัน ดอกจัน ดอกจันหนึ่ง เลขแปดในทางพลังตัวเลข ดอกจัน ดอกจัน เลขแปดเป็นเลขแห่ง ดอกจัน ดอกจัน อำนาจ เงินตรา ความมั่งคั่ง ความกล้าได้กล้าเสีย ดอกจัน ดอกจัน แต่ในทางกลับกันก็มีพลังของ ดอกจัน ดอกจัน เมื่อเลขแปดปรากฏมากเกินไป ในที่นี้เจ็ดตัว มักถูกตีความว่า ดอกจัน ดอกจัน พลังของเลขแปดจะกลายเป็นดาบสองคม ดอกจัน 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 ข้อดี ดอกจัน ดอกจัน ดึงดูดเงินก้อนใหญ่ พลังงานมหาศาล กล้าลงทุน กล้าเสี่ยง เหมาะกับธุรกิจสายเทา นักลงทุน นักเจรจา ดอกจัน ดอกจัน
อุ้ยแล้วครับ พอดีกว่าครับ ก็ ผมว่าเรื่องพวกนี้มันเริ่มเป็นข้อมูลส่วนตัวแล้ว ถ้าเราไปถาม AI มากๆ เออ ก็ เอาเป็นว่าอืมเริ่มเริ่มลายมือก็มีของเรา หน้าก็มีของเรา เบอร์โทรศัพท์ก็มีของเรา ดูดวงวันเกิดก็มีของเรา เดี๋ยวบ้านเลขที่ เดี๋ยวรหัสไปรษณีย์ ผมว่ามันคงถามอะไรเกี่ยวกับ เออคุณไปถามหมอดูจริงๆได้ แต่ว่า AI ก็คงเป็นหมอดูอีกอันนึงที่เอาไว้ เอ่อชโลมจิตใจปลอบประโลมให้เรารู้สึกว่าเอออันนี้เป็นสิ่งที่ควรระวังนะ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นมงคลนะ อันนี้น่าเบอร์นี้น่าใช้นะ ตัวเลขเหล่านี้มันเป็นศาสตร์ของเขาก็ลองพิจารณาดูครับว่าคุณเชื่อถือ AI ได้มากน้อยแค่ไหน นี่เป็นการทดสอบแค่ ChatGPT คุณไปลองเอา Gemini คุณไปลองที่ ซี ซี คุณไปลองที่ไหนก็ตามนะครับผมก็ลองใช้ ฟีเจอร์นี้อีกฟีเจอร์หนึ่งครับ ดูดวงจากดูดูเบอร์ครับ ดูเบอร์โทรศัพท์ว่ามันมันดีไหมอย่างไรกันครับ บริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่พลัสขอบคุณคุณลาล่าลำพูนที่มาแนะนำอีกด้วยครับผม เดี๋ยวคงจะต้องมีดูอะไรกันอีก ผมเองก็จะมาเป็นผู้ช่วยทำสื่อแบบนี้อีกครั้งหนึ่งและต่อไปนะครับ ไปเปิดบริการหมอคอมต่อดีกว่าครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม